สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวหน้าร้านแล้วก็หญ้าที่ปูหน้าร้านนะคะ ว่าปูกี่ปีเป็นเกรดตัวไหนมาหน้าร้านถ้าร้านไม่เปิดสามารถดูหญ้าตัวอย่างได้ที่ไหนนะคะ ไปค่ะ อย่างแรกนะคะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆตลอนะคะตลอตรงนี้ด้านหน้านู้นจะเป็นสรรพากรนะคะขับมาลูกค้าจะเจอป้ายแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาแล้วหน้าร้านไม่เปิดนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูหญ้าตัวอย่างได้ที่ตรงนี้นะคะ สามารถดูหญ้าตัวอย่างได้ตรงนี้นะคะ ด้านหลังหญ้านะคะ จะมีเกรดและราคาบอกอยู่นะคะ สามารถเปิดดูได้นะคะ สนใจตัวไหนสามารถถ่ายรูปไว้ก่อนได้นะคะ พอร้านเปิดลูกค้าก็มาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะนี่จะเป็นหญ้าที่ปูหน้าร้านนะคะหญ้าตัวที่ปูหน้าร้านจะเป็นเกรด3เซนนะคะ13เข็มค่ะเป็นเกรดที่ใช้ภายนอกนะคะ ตัวนี้ปูมา2ปีจะ3ปีแล้วนะคะ ลูกค้า ตากแดดตากฝนนะคะ ทากาวติกไว้เลยนะคะ ไม่สามารถแกะได้แล้วค่ะ สภาพก็ยังดีอยู่นะคะ มีรถขึ้นมาเหยียบทุกวันนะคะ ลูกค้ามาเอาหญ้าทุกวันค่ะ มีรถมาลงหญ้าเดือนละครั้งนะคะ แสงที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ จะเป็นเวลาร้านปิดแล้วนะคะ ร้านข้างๆเขาปิดกันแล้วนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ ตัวนี้เกรดนี้สามารถสอบถามได้นะคะ ตารางเมตรละ250ค่ะ ม้วนละ 9,500 บาทนะคะ1ม้วนหน้ากว้าง2เมตร ยาว 25 เมตรค่ะ สามารถใช้ได้ 3-5 ปีค่ะลูกค้า